วันนี้จะพามาดูการตั้งระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาที่รูปตัวรถนะครับ มาที่การตั้งค่า มาที่รถยนต์นะครับ มากดระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้เป็นสีฟ้านะครับ ถ้าแบบนี้จะเป็นการปิดการใช้งานนะครับ เปิดให้เป็นสีฟ้านะครับผม อันนี้คือ step ที่หนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าแบบนี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนจะยังไม่ปัดนะครับผม อ่า เราจะต้องมามี step ที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ step ที่สอง step ที่สองนะครับ ให้ดันก้านปัดน้ำฝนนะครับ ขึ้นไปหนึ่ง หนึ่งแก๊กนะครับ แบบนี้ครับ ปึ๊บ อ่า นี่ครับ เปิดทั้งสอง step นะครับ พอปริมาณน้ำฝนเพียงพอเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะปัดให้เองเลย เห็นไหมครับผม อ่า ต้องทำสอง step นี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติถึงจะทำงานให้นะครับ